สวัสดีครับผมบิ๊กจากฟอร์ดดอนเมืองนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่น XL Plus ตัวสปอร์ตนะครับ โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือวันนี้เราจะแต่งเป็นชุดเหล็กทั้งคันนะครับก็คือกันชนหน้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นของ เค ดี ซี นะครับผมมีห่วงนะครับผมแล้วก็มีแท่นแผ่นปิดเครื่อง ด้านล่างนะครับ ปีกนกคู่นะครับผม แล้วก็สกู๊ปหน้านะครับสติ๊ก สติ๊กเกอร์ Ranger นะครับผม มีซุ้มล้อนะครับหกนิ้วแบบมีหมุดแล้วก็ยางแม็กซิสลายดอกไม้นะครับผม ขอบสิบหก สองหกห้า เจ็ดสิบนะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์ครอบ มือจับนะครับผมก็คือเป็นชุดดำด้านทั้งคันนะครับผมเพื่อที่จะให้เข้ากับ ตัวสปอร์ต XL Plus นะครับผม แล้วก็ ด้าน กันชนท้ายเอ้ย ด้าน roll bar นี่ก็คือเป็นของอ่า ที ที วาย นะครับผมก็คือ เป็น roll bar เหล็กใช้งานได้จริงนะครับผม อืม แล้วก็ขยับมาด้านหลังนะครับผมก็คือเป็น กันชนท้าย Outlander นะครับผมก็คือแบบเหล็กชุดแต่งเหล็กนะครับผม ดูดูดันนะครับผม ด้านข้างก็ มีสติกเกอร์ บันไดข้าง มีคิ้วกันศาสตร์นะครับผมฟิล์มหกสิบรอบคันนะครับ ก็โอเคครับผม ลูกค้าคันนี้ก็คือรับรถเนี่ยก็คือใช้เงินอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับผมก็คือทีมแซดเราก็คือจัดให้ลูกค้าแบบเต็มๆเลยผมดาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเรา จัดการให้ลูกค้าหมดเบ็ดเสร็จสรรพนะครับผมก็คือลูกค้านี่เตรียมเอกสารรออยู่บ้าน ที่เหลือก็คือเราจัดการให้หมดนะครับผมอย่าลืมนะครับผมติดตามพวกเราด้วยนะทีมแซดดอนเมืองนะครับผม ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับผม